พวกเรา
คนเนินหอม
อำเภอเมืองจังหวัด
ปราจีนบุรี
วันนี้บ้านเรา
มีแต่สิ่งดี
ทุกคนจึง
happy
ว้าว
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนนี้นะครับเรามาที่ ตำบลเนินหอมอำเภอ เมือง จังหวัด
ปราจีนบุรี
ปราจีนบุรีนี่คนค่อนเมือง เว้าภาษาอีสานได้แม่นบ่
แม่นแล้ว
เจ้าเว้าแน่เอ้า
ก็ฝากพี่คำล้นนะครับผลิตภัณฑ์ในตำบลเนินหอมนะครับที่อยู่ข้างหน้าเมื่อนี้ อันแรกเลยเห็นพี่คำล้นห้องว่าอันนั้น มะละกอหรือบักฮง
บักฮุงบักฮุง
บ้านผมห้องว่าบักฮงอ่ะอย่าไม่คนละโต
โอเคไม่เป็นไร ถ้าพี่พูดเยอะเนี่ยคนจะไม่ฟัง
ครับ
<laughs> เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่แป๊บเดียวนะคือผมว่าทดสอบว่าเขาพูดภาษาอีสานได้ภาษาลาวได้เพราะส่วนหนึ่ง แล้วคนเจ้าของพื้นที่ก็คือผู้ใหญ่
ครับ
ใช่ไหม
เจ้าของพื้นที่คือ
ใครฮะ
อีกคนนะครับ
โอ้โห
เป็นตัวประกอบ
โอ้โหแบบ
แต่ว่าจัด
ไปอยู่ตรงนู้น โอ้ ไม่
ดังเลยนะพี่ดัง
เปิดหมวก
ครับบอยหิมะขี้หมาเนาะโอ้ยมันตก
ก็
ครับ
เป็นผู้ใหญ่บ้านที่ไม่น่านับถือเลย
ครับ
เพราะว่าแกเล่นแอลกอฮอล์หึงเลย
ธรรมดาธรรมดาครับ
นะ แล้วแขวนพระอะไรนี่
แขวนพระเป็นอุทาหรณ์
ครับ แขวนพระเป็นอุทาหรณ์นะหลวงพ่อคูณอย่างนั้นผมชอบนะครับ
ไม่
หลวงพ่อแม่นะครับ
แขวนพระเป็นอุทาหรณ์ เลข
ประชาชนเดือดร้อนเขาต่างๆผู้ใหญ่อะทุกตีหนึ่งที่สองก็ต่างๆนะพี่คำรณครับ
เขาร้องเพลงนี้เหรอ แบบนี้ป่ะ
แต่ว่าผมชอบหลวงพ่อคูณ
โอเค
อันนี้ผมแขนฟ้า
โอเคเข้าใจเอาวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องนี้ครับผู้ใหญ่ครับ
ครับผม
สิ่งที่พี่น้องเราทำเนี่ยนะ ประกอบด้วยอะไรบ้างตลาดอยู่ที่ไหนเขายังชีพได้ยังไงพูดเลยครับท่านครับ น้องๆถือให้
ครับก็ขอกลับขอบคุณนะครับทุกคนทุกท่านนะพี่คำรณด้วยนะครับนะสำหรับปลาร้าเนี่ยครับอยู่ที่หมู่8นะครับเขาผลิตภัณฑ์ที่หมู่ที่8นะครับของกำนันอเนกเนาะกำนันกเนกอัสตาเป็นสินค้าโอท็อปนะครับเขาจะมีขายตามโอท็อปนะครับส่วนขนมนางเล็กนี่ก็เป็นผลิตภัณฑ์ ของบ้านเนินหอมนะครับ หมู่3นะครับผลิตภัณฑ์นะครับทำด้วยมือนะครับอย่าตากเองนะครับถ้าวันไหนฝนตกตากไม่ได้ด้วยนะครับแล้วก็ทอดไม่ขึ้นด้วยอันนี้นะครับเป็นผลิตภัณฑ์ทำจากมือนะครับเห็ดนี่ก็
วิสาหกิจชุมชน
เป็น
วิสาหกิจชุมชนบ้านเนินหอม
ครับนั่นนะครับ นั่นนะครับผู้ใหญ่เป็นเห็ดนางฟ้านะครับมีกลุ่ม
เหรอ
มีกลุ่มที่เขาผลิตนะครับมีกลุ่มของหมู่4นะครับโดยผู้ใหญ่สัมพันธ์นะครับตรงนี้นะครับ
มีปัญหาเรื่องตลาดบ้างไหม
เขา ไม่มีนะครับตอนนี้ส่งได้ดีนะครับผู้ใหญ่เคยบอกว่าอันนี้นะครับก็จะมีรถส่งหรือยังไงหรือ
เหรอ
ผู้ใหญ่ดีกว่านะครับอันนี้พื้นที่ของท่านนะครับ
ขออนุญาตแนะนำนะครับก็คือเป็นผลิตภัณฑ์ของชุมชนบ้านเนินหอมหมู่ที่4นะครับหมู่ 4.0 ก็คือ เป็นวิสาหกิจชุมชนนะครับก็คือตอนนี้เราทำเห็ดนางฟ้าตลาดนี่ไม่ต้องพูดถึงครับมีเท่าไหร่ก็หมดเพราะว่า มีสมาชิกของเราเนี่ยมีกว่า20โรงเรือนนะครับที่ทำเห็ดนางฟ้าส่งทั่วประเทศครับตอนนี้เรากำลังจะแปรรูปนะครับ
ครับครับ
อีกหลายๆผลิตภัณฑ์นะครับนอกจากนั้นก็ยังมี สมุนไพรของท่านสารวัตรนะครับที่วันนี้
อ๋อ
ก็เป็น
ในท่านสารวัตรกำนัน
วิสาหกิจสารวัตรกำนันครับอยู่นู่นน่ะวังตะแคงเนาะ เป็นเจ้าของ ที่ท่านว่านั่นแหละเขาใหญ่นั่นแหละอีกท่านหนึ่งนะครับนี่แหละนะครับ
วังอะไรนะ
นี่แหละ วังตะแคง
วังตะแคง
มันเป็นน้ำตกครับน้ำตกวังตะแคง
อ๋อถ้าวังตะ
ต้องไปดูนะครับเพราะว่ามันตะแคงตะแคงเนี้ย
ถ้าวัง ตะแคง
ถ้าท่านไม่ได้ไปท่านมาไม่ถึงเนินหอมแน่นอนต้องไปวังตะแคง
ไม่ใช่ เนี่ยผมรู้แล้วเขาก็พูดถึงไอ้ตะแคงตะแคงเนี่ยเพลงสาวอีสานรอรักอ่ะ น้องเป็นสาวขอนแก่นนะ ได้แต่นอนตะแคงยามแมลงฝันหวานคือไม่ได้นอนหงายนี่นอนหงายยัง หงายแล้ว
หงายมานานแล้ว
<laughs> เอามีอะไรอีกว่าไป
ก็เป็นผลิตภัณฑ์โอท็อปของบ้านแกอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์นะครับก็ทางด้านนู้นนะครับก็จะมีเป็นสินค้าของกลุ่มเกษตรอินทรีย์บ้านเนินหอมนะครับก็จะมี บักฮุงนะครับมีบักนาวใหญ่กล้วยนะครับมีหน่อไม้
นี่ ไม่เขาไม่เรียกมากูดเหรอ
อันนี้บักนาวใหญ่ครับคันบ่เสื้อล่องพาเบิ่งได้ครับ
เอาใครลองผ่าเบิ่งหน่อย
บักนาวหอมหอมหอมครับว่า
เนี่ยนะ
แม่นครับ
มีน้ำไหม
โอ้โหบ่ต้องห่วงครับ
เอาจานมาลองหน่อยนะบีบ
มาก็นำฝนนั่นแหละ อีกอย่างหนึ่งครับที่เป็นไฮไลท์ของ กลุ่มเกษตรอินทรีย์บ้านเนินหอมคือไก่ดำครับ
ไก่ดำ
แต่ก่อนนี่ อยู่ภูพานหมดเด้ ตอนนี้มาอยู่บ้านเนินหอมของเฮาแล้วครับ
เรา
ไก่ดำบ้านเนินหอม
เอาสายพันธุ์ที่นั่นมา
เราเอาสายพันธุ์ที่นั่นมาแล้วก็เราก็มาผสมพันธุ์เองครับคือนี่นะผู้ช่วยผมเป็นคนผสมพันธุ์แล้วก็ได้พันธุ์ใหม่ขึ้นมานะครับเนื้อนุ่มกรอบนอกนุ่มในครับมีแต่เนื้อดำยันกระดูกนะครับวันนี้เดี๋ยวทำให้กิน วันนี้เดี๋ยวจะสาธิตแล้วก็ทำให้ดูดำแต่ไก่นะคนเนินหอมใจดีครับใจดีแน่นอนครับผม
เนาะ โอ้
นี่ก็เป็นผลิตภัณฑ์ของบ้านเรานะครับ
มี
ก็เดี๋ยวพบกับท่าน
เราจะบีบน้ำมะนาว
ครับผม เอาล่องเบิ้งขันจากโบเสือ
ใครบีบเอาบีบ
จะต้องค้นหักมีคนมีกามนิดหน่อยแล้วจะบีบมะนาว
ท่านโชว์กล้องเนาะ
ลองดูครับเป็นมะนาวพันธุ์ที่เราผสมมานะ
ผมบีบไม่เก่งพี่บีบผมถือ
บักนาวก็บอกสมโอผสมกันนะครับเด้อ เป็นยังไงเป็นไหนโอ้ยน้ำไหลโจกโจกเพราะมันฝนมาเนี่ยครับเป็นไหนเป็นไหน ลองซิเบิงส่งมาลองซิเบิง
ไม่ใช่นี่น้ำลายไหลแล้ว
เอาล่ะเดี๋ยวสิใส่ลาบไก่ให้กินครับสิใส่ลาบไก่ดำมานี่แหละ
ลองชิมเนาะ
ลองซิเบิงลองซิเบิง ลองซิเบิง
หรืออยากแหลกไหม ให้อ้วนแหลกกล่อง
เอาเป็นไง หวานเจี๊ยบ
เปรี้ยว
ครับบักนาวอีหลีครับสมอีหลี
เนาะ
ครับผม บักนาวใหญ่ ครับ
นี่ก็
ไก่ดำ
เนื่องจากว่าไก่มันมรณภาพ
ครับผม มันถือฝน
เราจะรดน้ำศพให้ฌาปนกิจวันนี้
ครับ มันมากับฝนนะครับอีกอย่างหนึ่งครับให้ไล่ก็คือ มาเนินหอมก็คือต้องไผ่ตรงไปปลูกใส่ก็บ่แซ่บคือเนินหอมครับ เนินหอมนี่ปลูกจังไดก็แซ่บบ่ต้องใส่ปุ๋ยใส่ฝุ่นหลาย
นะ ดินดี
ดินดีดินซุ่มน้ำดีอากาศดีครับผมแซ่บพี่หลีนี่แหละครับ
ดินดีอากาศดี น้ำที่เดียว กินได้ทั้ง
คือว่าหน่อไม้ไปปลูกใส่แล้วแต่เนินหอมนี่อันดับหนึ่งคันไม้ไผ่ตรงอันดับหนึ่งอันดับสองคือกิมซุ่งกิมซุ่งนี่แหละไม้พันไม้ใบตองบ่อย่าเฝ้าใบตองไปที่หลัง
นี่อะไร อันนี้ปลาส้มถูกต้องไหมปลาส้ม
ปลาส้มอันนี้ปลาส้มก็เป็นวิสาหกิจชุมชนกับสินค้าโอท็อปของบ้านเนินหอมเฮา
นะ แล้วผลไม้รากไม้ดีหมดนะปลาจีนนะ
โอ้ดีครับ
เนาะ
บอกแล้วว่ามาเนินหอม
ก็ เรียนพี่น้องว่านะครับวันนี้เรามี สื่อมวลชนเรามีสื่อสารมวลชนก็คือสถานีฟาร์มทีวีนะมาตั้งแล้ว นั้นท่านสุขท่านทุกข์มาหาเขาได้นะครับเขาพร้อมที่จะเผยแพร่ออกไปบางที มันไปทั่วประเทศไงแล้วไปต่างประเทศ
จุดหมายของเฮาเนี่ย นี่แหละเป็นจุดหมายที่เฮาสิอยากเห็นตรงนี้ครับ
นะ เนี่ยแหละ
เพราะว่าตอนนี้ขาดเงินนะอยากสิมาหาอยู่
เอา ท่านเป็นมวลชนเขาเป็นสื่อ
ครับ
วันนี้มารวมกันเป็นสื่อมวลชน
ครับผมครับ
ก็จะช่วยให้ของเราเนี่ยไปถึงมือผู้บริโภค
ครับครับครับ
นะได้ดีขึ้นวันนี้เป็นโอกาสดีนะครับ
ครับ ครับผมครับผมนะครับผู้ใหญ่สัมพันธ์จำปาทองนะครับผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่4บ้านเนินหอมนะครับก็
เดี๋ยวแป๊บเดียว
พยายามทำให้เนินหอมเนี่ยน่าอยู่ที่สุดในโลกครับ
เย้ หมู่อะไรนะหมู่อะไร
หมู่4ครับ
หมู่สี่ เอานำคุณจำปาทองเหรอเขาเป็นญาติประจวบเนี่ย
แมน แมนนั่นแหละญาติผมครับ
อ๋อใกล้กันอยู่ใกล้กัน ชอบ เกลียด เกลียดแป๊บเดียวมันตกนานจะถ่ายยังไม่ได้ถ่ายสักที แล้วก็ ที่นี่ตำบลเนิน เอาหอมหน่อย นะครับก็อะไรเล็กน้อยๆนะครับซึ่งมันเป็น เรียกว่าเป็นเอกลักษณ์ของพื้นที่ก็ทำให้ตำบลเนินหอมของเรามีชื่อเสียงไปได้โดยเฉพาะหอย <laughs> หอยหอมคงไม่ใช่แค่นั้นไอ้เนินหอมคงไม่ใช่แค่นั้นเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นไร่นาสวนผลไม้ หรือแม้แต่เขา ถ้าเขาใหญ่เราก็ต้องเล็กถูกต้องไหม แม่นบอ ถ้าเขาเล็กเราก็ต้อง วันนี้เขาใหญ่ให้ปล่อยให้เขาใหญ่เขาใหญ่ไปแต่เราอยู่แค่เนินยายหอมไม่ใช่เนินหอมเนี่ยเราก็ภูมิใจแล้ว แล้วเดี๋ยวเราจะมีการแข่งขันวิ่งไปเนินปูนาฟาร์ม <laughs> นะครับ
เจ้าแล่นออกนาแล้วคนแล่นตาม
บรรยากาศอย่างนี้นะครับที่อื่นไม่มีที่นี่นะครับ ตำบลและตำบลเนินหอมเนินเดียว นะครับและเป็นทางขึ้นเขาใหญ่ ฝนดีอากาศดีดินดีน้ำดีแม่นบ่ สนุก สุขใจ ได้ไปเนินหอมเราต้องบอกว่ายอมเนินหอมเขาดีอยู่อำเภอเมืองปราจีนบุรีนี่คือของดีของประเทศไทยนะ เข้า วันนี้มาแล้ววันหน้าก็จะมาอีกก็ผมจะไม่หลีกจะไม่หลีกหนีไปไหนจะมาเนินหอมเพราะเป็นเนินถูกใจปราจีนบุรีนี่ไงอยู่ไม่ไกลกทมเอ้ายายนี่ก็รำมันยายนี่ก็รำมันส่วนตานั่นก็รำดีพี่น้องทุกชีวีดูดีที่ปราจีนทุกคนคึกคักน่ารักทั้งเมืองมีนที่ยังนะปราจีนบุรีผมดีจริงจริงอ่ะ ตาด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 า
เนินหอมเป็นสถานที่หย่อนใจเลี้ยวและไปสดใสงามตา
จะ
สีสวยด้วยพันไม้นานาอารวะ
จะ สีสวยลอยพันไม้งามตา
ทองฟ้าทองฟ้าสีครามทอง
ทองฟ้าทองฟ้าสีคราม
ฟ้าทองฟ้าสีคราม เขาใหญ่เป็นละอารอบริว
จะ
วิววิวด้วยประกายแสงจันทร์เอ้าดวงตะวันทอแสงอลามเอ้า
โอ้ ย ดวงตะวันทอแสงอาราม
ฟ้าสีครามเมื่อยามเย็น
อ้าวฟ้าสีครามเมื่อยามเย็น
ฟ้าสีครามเมื่อยามเย็น
เอาฝนหายเลยไหม พอร้องให้เพลงปราจีนบุรีมันมาเลยอ้าวเบิ่ง เขาใหญ่ให้ใจวาบหวานดูช่างสวยงามเมื่อยามได้ยนชวนมอง ปราจีนบุรี นี้เป็นพื้นดินทองใครได้มาแล้วต้อง รับรองว่าสุขอุรา การเกษตรเป็นเหตุเพิ่มพูนจุนเจือ อุดมดีเหลืองามเหลือคำพันนานา แต่ก่อนขาดเขินเดี๋ยวนี้เจริญเพลินตา ทั้งผู้แทนผู้ว่า พัฒนาเรือยิ่งจริงใจ น้ำตก วีหกโบกบินหลากหลายอีกผลไม้เรียงรายข้างทางสองฝั่ง หน่อไม้ไผ่หวานเจือจานมากมายโด่งดัง ทุเรียนเงาะฝรั่ง สมคำที่ล่ำลือมา เขาใหญ่ มวลแมกไม้ไพศาล ต้นน้ำลำธารยังชุ่มช่ำลำค่า ปราจีนบุรี เมืองดีเจริญเพลินตาใครผ่านไปผ่านมา ไม่ลืมเสน่หาปราจีนแต่แต่ แต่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  แต่ แต่ แต่แต่แต่ แต่ น้ำตก วีหกโบกบินหลากหลายอีกผลไม้เรียงรายข้างทางสองฝั่ง หน่อไม้ไผ่หวานเจือจานมากมายโด่งดัง ทุเรียนเงาะฝรั่ง สมคำที่ล่ำลือมา เขาใหญ่ มวลแมกไม้ไพศาลต้นน้ำลำธารยังชุ่มช่ำลำค่า ปราจีนบุรีเมืองดีเจริญเพลินตา ใครผ่านไปผ่านมาไม่ลืมเสน่หาปราจีน แต่ จบสมบูรณ์
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเอง